นะครับ จุดชมวิวนะครับ ผาหัวนาคนะครับ
ก็เป็นบ้านคนหรอ
อากาศตอนนี้เย็นมาก เย็น
โอ้ต้นกล้วย
ตอนนี้เริ่มมีละอองหมอกมา
ต้นกล้วยยังอยู่ใน ต้นกล้วย ต้นกล้วย
มาหาที่กางเต็นท์กันนะครับ อากาศเย็นสบาย
ดูดิแม่ทันลงไปเลย ไม่ได้ตกลงไป เฮ้
เฮ้ มาหาที่กางเต็นท์กันครับ
เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์ต่อ
อันนี้เรามาชมวิวกันก่อนนะครับ
โอ้โหติ๊กถ่ายรูปเลยเนี่ย โอ้โหดูดิ อ้วนถ่ายรูปสวยดิ
ถองเท้าด้วย
หลอกกันอีกแล้ว
ดูนะ
ป้าไปนู่น มาติ๊กถ่ายมาทันละตามมาตาม
ไปครับเรา นี่พาพ่อกับแม่ครับมาเที่ยว ดูธรรมชาติหน่อย อันนี้ครับละอองหมอกเริ่มมา เสียวเสียวไม่เคย หน้าผาลึกมาก
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
หาดช่องเม็กนี่ไง
อุ้ย เอ้าแมสใครหล่นวะ
ยังไม่ยังค่ะ
เดี๋ยวครับอันนี้พ่อจะวัด
พ่อกำลัง
ไปห้อยขาครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปห้อยขากันนี่
มันไม่มีสัญญาณด้วย ติ๊กตรงเนี้ยมาดูตรงนี้ จะว่าคำมาก
หืม
หมอกไหล
โอ้โหยแม่เจ้า
อย่าไปใกล้มาก
ลึกลึก
ลึกมาก
อืม
ไม่มีแบบนี้เลย
ลึกสุดๆเลย
สวยมากเลยนะพ่อเนาะมันขนาดมันดีกับเขาขึ้นมาสูงขนาด
นั่นแหละ
ได้ละ
มาหนึ่งอ๋อสูง
เห็นว่าอันนี้กับเขาคือกันเนี่ยแล้วเขาขึ้นมาสูงขึ้นอีก
น่ะพ่อห้อยขา
คิดดูดิห้อยขาเลยค่ะสวยมาก
พ่อ
กล้าห้อย
มาครับ ใครจะห้อยขาครับ จัดเลยครับ
นี่มันนี่คือเขาระเบิดก่อน
โอ้โห ฟินไปเลย
นี่แม่ขาวๆนี่แม่มันหยังขาวๆได้หลาย
มันกำลังมีหมอก
บ่แม่นได้ติน่ะนี่เป็นหลังคาบ้านคน
เอาไหมเอาไหมพ่อยกไหม
พูดเป็นราคาวันพูดเหรอ